สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู้กูสู้คนนะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมนะพี่น้อง นี่ครับผม วันนี้เรามีเมนูลาบไก่พี่น้อง เป็นลาบไก่ลาบไก่แห้งๆเลยนี่พี่น้อง ลาบไก่เนื้อนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ข้าวเหนียวร้อนๆครับผมหนึ่งไม่ไหม้เลยพี่น้อง มามาครับผม มากินลาบไก่นำบักหำอาร์ตเด้อพี่น้อง ลาบไก่แดงๆเลยนะพี่น้อง ใส่บักพริกหลายโพด <laughs> บักพริกผู้เฒ่าตำให้ โอ้แต่ว่าท่านได้กินกะน้ำลายแตกทาเลย มามาพี่น้องจังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับช่องครอบครัว Art Nandee นำเด้อครับผม ฝากนำเด้อพี่น้อง มามาพี่น้องโซยกันเลยครับผม คุยเอารถเนาะพี่น้อง บ่มีผักอีกเช่นเคยพี่น้อง ผักผันยามสิเอามากินกับจักเสียไปใส่ ผัดบ่ผัดยามว่ากินเนี่ยหลายโพดผักอ่ะ อืม เผ็ด <laughs> ใส่แต่หอมบัว ใส่หอมบัวใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด อืมเผ็ดเหรอ ครับ มือบ่มีตอนอีกเช่นเคย ลืมเอาตอนมา คุยกับรถ คุยกินโชว์ไปน้องง่ายๆคำง่ายๆนะ อืม มามามา กินน้ำกับพี่น้อง เหมือนอากาศฝนตกเลยนะตอน ฝนตกเบิดมือเลยผู้มือเนี่ย ตกตั้งแต่ตอนเช้าเลยพี่น้อง อืม เพิ่นเอาอิหยังตำบ่ เพิ่นใส่อิหยังพร้อมคือเผ็ดแท้บ่ อืม ใส่เลยพี่น้องมันไง โอ้ ฝนตกฝนตก ฝนตกปานนี้ยังร้อนอยู่ จำรส อื้อหือ ใส่รสเนาะเนาะ อืม คุยเอารสคำแปลกๆ โอ้ยมาคำเขาปมๆอยู่อืม ใส่เลย อื้อหือ เต็มปากเต็มคำแฮง โอ้ เริ่มมาแล้วบัดนี้ ซีดปากแล้ว กลับไปโรงเรียนพี่น้อง กลับมาเลยบุ๊บ ฝนตกห้ำหัว นี่ครับพี่น้อง คุยกับเราทำยังไงห้อง เฮ็ดเองกินเองด้วย ไม่มีผู้ใดกินน้ำ แซ่บ จังไงก็ฝากติดตามพร้อมนะครับผม ฝากติดตามช่องครอบครัว Art Nandee นะครับผม จังไงก็ยักกรณีเด้อพี่น้อง เบิ่งให้จบในเด้อครับผม ส่วนสิเฮ็ดแล้วแต่ละเมนูโอ้อันนี้เฮ็ดได้เที่ยงพุ่นน่ะเราก็ได้มากินตอนบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสาม เฮ็ดแนวกินสองชั่วโมง ถ่ายคลิปบ่พอสิบนาที จังไดก็ซอยกันเบิ่งให้เด้อครับผม อืม โอ้ หอมตะไคร้แห้ง จำบ่รส ลาบแห้งๆเลย อืม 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 โอ้ยน้ำตาแตกไปเลย อืม อ๋อ เผ็ดเผ็ดเผ็ด น้ำตาแตกตอนสุดท้าย อืม อืมแซ่บ กินบ่เบิดดอก อืม โอ้ น้ำตาแตกไปเลยพี่น้องโอ้อิ่มแล้วบัดเนี่ยพี่น้องกับบ่เหลือหลายหรอกครับผมเหลือประมาณส่ำนี้แหละครับผม หาเด็กน้อยเลิกโรงเรียนมากิน ก็จังในสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตช่องครอบครัว Art Nandee นำด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ